คู่ชิงบอลโลกอาเซียนฟีเวอร์โคตรทีมชาติไทยดวลเวียดนามรอบชิงกระแสสุดๆบัตรหมดเกลี้ยงไม่ถึงนาทีดราม่าจิตวิทยาใส่กันยับมาโน่วัดปาร์คธีราทรโดนสื่อเหงียนเล่นแล้วเกิดอะไรขึ้นบอกเลยนี่คือหยุดอาเซียนแท้จริงติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยเดี๋ยวจะลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงชนะเลิศนะครับด้วยการพบกับทีมชาติเวียดนามรอบชิงเนี่ยจะแข่งขันสองนัดเย้าเยือนนะครับเกมแรกทีมชาติไทยไปเยือนเวียดนามก่อนที่สนามมีดินสเตเดียมในวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนะครับหลังจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านที่ธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ สิบหก มกราคมถือว่าเป็นเกมที่น่าดูเป็นบอลโลกของชาวอาเซียนเป็นคู่หยุดอาเซียนอย่างมากกระแสเกมที่ไทยเจอกับเวียดนามเนี่ย ฟีเวอร์สุดๆนะครับไม่ใช่แค่ที่ไทยที่เวียดนามทั่วอาเซียนต่างจับตามองนะครับถือว่าเป็นเกมที่หลายคนเฝ้ารอดูนะครับทีมชาติไทยดวลเวียดนามมาโน่วัดปาร์คฮังซอพี่อุ้มธีราทรดวลดวลวันเฮาอันนี้คิดแล้วก็มันแล้วนะครับล่าสุดกระแสเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าฟีเวอร์จริงๆ บัตรเข้าชมรอบชิงทั้งสองเกมเนี่ยถูกขายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับล่าสุดไทยทิคเก็ตเมเจอร์เนี่ย เขาได้เปิดขายบัตร รอบชิงนะครับในเกมไทยเจอกับเวียดนามรอบชิงเกมที่สองเนี่ยซึ่งจะแข่งขันในวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมเนี่ยล่าสุดหลังจากเปิดขายบัตรเนี่ย เต็มทุกโซนเป็นที่เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญคือเขาเริ่มเปิดขาย สิบโมงเนี่ย ไม่ถึง สิบโมงหนึ่งนาทีบัตรเต็มอ่ะคือคนเนี่ยรอกดบัตรนี้แสดงเห็นว่ากระแสเกมเนี่ยมันฟีเวอร์มากและแน่นอนนะครับบัตรเต็มทุกโซนจะมีแฟนบอลเข้าไปเชียร์กันเต็มความจุแน่ๆแล้วก็โหราคาบัตรหน้าสนามน่าจะแพงกันยับน่าจะโกงกันมากๆอ่ะแต่ต้องยอมแล้วกระแสเกมเนี่ยสุดๆนะครับโอ้โหเป็นภาพที่ตื่นเต้นนะคนไทยอยากดูบอลทีมชาติไทยแบบจริงๆอ่ะและอยากจะเข้ามาร่วมฉลองแชมป์ในบ้านไง ซึ่งเกมเนี้ยเล่นที่ธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะครับเพราะว่าราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยพูดง่ายๆว่า สภาพสนามไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเตะที่ธรรมศาสตร์รังสิตก็จะมีแฟนบอลประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนแหละที่เข้าไป ก็สนุกแน่ๆวันนั้นถ้าใครได้ไปบอกเลยว่าจะเป็นแมตช์แห่งความประทับใจแน่นอนนะครับขณะที่ในส่วนของเกมที่ไทยเจอกับเวียดนามที่สนามมีดินสเตเดียมคุณผู้ชมบัตรเกมนี้ก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ คือเขามีเปิดจำหน่ายเนี่ยราคา สี่แสน ดองก็ประมาณ ห้าร้อยหกสิบเก้า บาท หกแสน ดอง แปดร้อยห้าสิบสาม บาท แปดแสน ดองก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท แล้วก็ หนึ่งล้านดอง หนึ่ง พันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ เปิดจำหน่ายวันเดียวก็ถูกขายหมด แล้วก็บอกว่ากระแสตั๋วผีที่เวียดนามตอนเนี้ย มันปาเข้าไป สอง ล้านดองแล้วครับ เป็น สองสาม พันบาทแล้วอ่ะ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ พูดตามตรงว่าโอ้โหทั้งเวียดนามทั้งไทยเนี่ย กระแสมันมาก ผมเชื่อว่าบรรยากาศทั้งสองนัดอ่ะ มันจะคึกคัก มันจะแบบแฟนบอลมาเชียร์มาเต็มสนามแน่นอน โอ้โห คิดภาพแล้วสนุก นักเตะทั้งสองทีมเนี่ยใส่กันยับตามเสียงเชียร์แน่นอน มันมาก แล้วก็นอกจากกระแสฟีเวอร์เนี่ย เกมนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยดราม่าที่ตกเป็นที่พูดถึงเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่ทางฝั่ง เอ เอฟ เอฟ เนี่ยไปเลือกผู้ตัดสินเกาหลีใต้ ตัดสินในเกมที่ไทยเจอกับเวียดนาม ผู้ตัดสินเกาหลีใต้คนนี้ชื่อโคฮยองจิน เป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าของชาวเกาหลีใต้ ยังไม่เคยทำหน้าที่ในรายการนี้มาก่อนนะครับ และที่สำคัญคือ โคฮยองจินเนี่ยเป็นชาวเกาหลีใต้ และเวียดนามมีโค้ชเกาหลีใต้ด้วยไง เพราะฉะนั้นมันก็แปลกๆป่ะในการเลือกผู้ตัดสินเนี่ยน่าจะเลือกผู้ตัดสินอย่างญี่ปุ่น ผู้ตัดสิน อย่างอื่นมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นดราม่าที่แฟนบอลค่อนข้างข้องใจว่าทำไมนัดชิงแบบนี้ไปเลือกผู้ตัดสินเกาหลีใต้มาเฉยเลยนะครับ นอกจากนี้ผู้ตัดสินเกาหลีใต้คนนี้คุณผู้ชม ยังเคยได้รับเชิญจากสมาคมฟุตบอลเวียดนามนะให้มาตัดสินศึกฟุตบอลของวีลีกเวียดนาม คือคู่ระหว่างนำดินกับไส้ง่อน คือพูดง่ายๆว่าก็มีการรู้จักกันอยู่แล้วด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าการตัดสินในเกมนั้นเนี่ยจะเป็นยังไง จะมีดราม่าอะไรหรือเปล่านะครับ ก็รอดูอ่ะ แต่ผู้ตัดสินในเกมที่ไทยกับมาเลตัดสินดีมากนะ น่ามาตัดสินอีกนะ ผมว่าเขาตัดสินแบบเป็นกลางเป็นธรรมดีอ่ะ เออ นอกจากนี้นะครับ ยังมีเรื่องราวของมาโน่โพกิ้งกับปาร์คฮังซอ มาโน่บอกแล้วนะครับ ถ้าเกิดเวียดนามมา เล่นแรง ทีมชาติไทยก็เล่นแรงกลับไม่โกง แต่จะเป็นเล่นแรงในเกม จบ เก้าสิบ นาทีคือจบกัน จะไม่มีนอกเกมเหมือนเวียดนามที่เคยซัดใส่อินโดหรือมาเลแน่นอนนะครับ เรื่องนี้บทสัมภาษณ์ของมาโน่เนี่ยตกเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ในเวียดนามนะครับ สื่อเวียดนามเล่นข่าวกันแบบสุดๆ ขณะที่ปาร์คฮังซอก็รู้แล้วนะครับ และเตรียมที่จะแถลงเหมือนกันว่าเวียดนามจะมาแบบไหน ซึ่งปาร์คฮังซอบอกว่าก็พร้อมเล่นในบ้านเนี่ย เวียดนามพร้อมใส่ไทยเกินร้อยแน่นอน นี่ก็เป็นสองกุนซือที่มาจิตวิทยาใส่กันตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะครับ มันน่าดูจริงๆอ่ะ มาโน่เจอกับปาร์คฮังซอเมื่อปีที่แล้วมาโน่ก็เป็นฝ่ายชนะแล้วปาร์คฮังซอก็คอตกกลับบ้านเลยถ้าใครจำได้ ตอนที่ภาพเวียดนามเดินทางกลับบ้านก่อนใครอ่ะภาพคอตกมากๆเลย อาเซียนตกเป็นที่พูดถึงอย่างมาก นอกจากเรื่องของมาโน่กับปาฮังซอแล้วเนี่ยมันยังมีการจับตาเรื่องของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกับดวนวันเฮาคือดวนวันเฮาเนี่ยเป็นนักเตะที่พูดตามตรงว่าเล่นนอกเกมและเกเรที่สุดในชิงแชมป์อาเซียนหนเนี่ยแหละเป็นลูกรักของของชิงแชมป์อาเซียนหนเนี่ยเล่นแรงแค่ไหนก็ไม่โดนใบอะไรเลย ศอกก็มากระโดดยันก็มาแต่ยังอยู่รอดปลอดภัยจนพร้อมลงสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศอะคุณผู้ชมลองคิดดู เขาบอกว่านักเตะอย่างดวนวันเฮาเนี่ยมันต้องมาเจอพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกันหน่อยพี่อุ้มเวอร์ชั่นนี้เนี่ยสู้ด้วยสมาธิสู้ด้วยสมองล้วนๆเลยครับจิตวิทยามายังไงพี่อุ้มพร้อมจิตวิทยากลับเพราะฉะนั้นเป็นการดวลกันที่โคตรจะมันแล้วก็เหงียนเทียนลินที่เขาว่ากันว่าเลวันดอฟแห่งอาเซียนเนี่ย ที่มีสถิติเป็นรองพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาในชิงแชมป์อาเซียนหนเนี่ยเขาอยากจะแซงพี่มุ้ยให้ได้สำหรับเหงียนเทียนลิน พร้อม วัดคมกับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาอันนี้ก็น่าดูครับศูนย์หน้าความหวังของทั้งเวียดนามและก็ไทยแล้วมันน่าดูอ่ะเพราะฉะนั้นเกมนี้ฟีเวอร์แล้วก็มีแฟนบอลชาวไทยไปเชียร์ที่สนามบีดินสเตเดียมเนี่ยตามรายงานถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับก็ดูแลความปลอดภัยของตัวเองกันด้วยแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลเวียดนามเขาไม่หนักเท่าอินโดแล้วกันเขาอาจจะไม่ได้แบบ อ่าเรื่องของนอกเกมอะไรกันเยอะนะสนุกนะครับและล่าสุดเนี่ยเป็นรายงานจากรุ่นพี่ของผมที่เดินทางไปทำข่าวที่ประเทศเวียดนามนะครับเป็นเพจโคตรมั่วบอลไทยเป็นพี่ผู้สื่อข่าวที่เขาทำนะ เขา ไปเอาภาพนี้มาครับ เป็นภาพที่พี่อุ้มธีราทรเนี่ยเดินทางถึงประเทศเวียดนามคุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรนะภาพเนี่ยแต่สื่อเวียดนามเนี่ยเอาภาพนี้ นำมาจุดประเด็นครับ เขาบอกว่าในเนื้อหาเนื้อหาข่าวของของภาพเนี่ยเขาบอกว่า มีชาวเวียดนามยื่นมือเพื่อจับมือกับธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยที่สนามบินในกรุงฮานอย แต่ธีราทรไม่ยอมจับมือด้วยเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติ อันนี้เป็นสื่อเวียดนามออกมาเล่นแล้วก็มีแฟนบอลเวียดนามเนี่ยต่างไม่พอใจในตัวของพี่อุ้มธีราทร ก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปอะไรแต่เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่ผมที่เดินทางไปด้วยเนี่ย เขาออกมาให้เหตุผลเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยช็อตเนี้ยมันมีมากกว่าภาพที่เห็นพี่อุ้มยิ้มให้แล้วก็พยักหัวให้กับแฟนบอลคนนั้น ไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรเลย สื่อเวียดนามเล่นข่าวกันไปเองนะครับคือเล่นเพื่อให้พี่อุ้มโดนโจมตีอ่ะพูดง่ายๆเห็นไหมครับบอกแล้วว่าเขาเล่นเราทุกทางจริงๆนะ เล่นเล่นเราหลายอย่างมากๆโอ้โหบอกแล้วครับนี่มันคือฟุตบอลคู่หยุดอาเซียนบอลโลกของชาวอาเซียนอย่างแท้จริงเดี๋ยวดูกันในสนามนะครับว่าผลการแข่งขันในเกมแรกจะเป็นยังไงซึ่งผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดทีมชาติไทยของเราสามารถบุกไปชนะหรือหรือยิงประตูใส่เวียดนามได้เนี่ย โอ้โหกลับมาเล่นในบ้านเกมที่สองเนี่ย สนุกสุดมันแน่แล้วผมว่าถ้าเกิดไทยบุกชนะเวียดนามถึงถิ่นนะ มีโอกาสคว้าแชมป์ค่อนข้างสูงอ่ะเออรอดูโอ้โหสนุกสุดมันจริงๆเดี๋ยวเรื่องสถิติเดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับ แล้วก็โดนวันเฮาเนี่ย ถ้าเกิดโดนใบเหลืองอีกเนี่ย หมดสิทธิ์จะมาเล่นที่ไทยในเกมที่สองนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ก็รอดูนะครับโอ้โหอ่ะเป็นไงบ้างวันนี้สำหรับคลิปนี้ที่ผมนำมาเสนอนำมารับชมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ครับดูเด็ดเผ็ดมันจริงนะขนาดอ่านข่าวหรือทำสคริปต์ไปมันก็ตื่นเต้นดีนะเกมคู่นี้เนี่ยมันมีหลายประเด็นให้มาพูดคุยให้มาพูดถึงกันเยอะมากๆจริงๆนะครับทั้งเรื่องของสนามเนี่ยอันนี้ก็เป็นดราม่าเหมือนกันนะสนามเวียดนามที่โอ้โหภาพอย่างซีดหญ้าเนี่ย โอ้แล้วเพียบเปรียบเทียบกับสนามไทยที่หญ้าอย่างเนียนเขียวขจีเนี่ยแฟนบอลอาเซียนก็เอาไปล้อกันเยอะ <laughs> เออสนุกมากๆอ่ะคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ